มาครับวันนี้ฮะอยู่กันกับ teamfight Tactics นะครับและก็ตัวที่เราหยิบมาฮะคาซิกครับ สำหรับไอเทมในรอบนี้ฮะน้ำตาครับ กับตัวที่ออกมาฮะวลาดสองตัวเลยนะอ่าหยิบมาไว้ก่อนนะฮะเผื่อว่าไปวลาดนะฮะ ไอเทมที่ที่สองครับเข็มขัดในตำนานนะครับโอเค เดี๋ยวเราอาจจะทำของมันต้องมีและก็มีวลาดสองดาวอ่ะไอ้กากัสอยากได้เหลือเกิน เอาไปทำรุ่งอรุณสักขั้นหนึ่งแต่รอบนี้ฮะคิดว่าน่าจะได้เป็นเงินนะฮะ อ่ะได้เงินไปครับพร้อมกับรีฟอร์เจอร์นะฮะกากัสได้รุ่งอรุณมาขั้นหนึ่งแล้วนะฮะเดี๋ยวหาโซลกะก็ฟื้นฟูนะครับโอ้โหวลาดวันนี้เต็มเลยนะฮะเต็มเลย และในคู่แรกครับเจอกับกองทหารฮะมีเป็นคาริซ่าฮะคู่กับเอทอกครับสองดาวไม่มีสักตัวฮะแล้วเรามีคาซิกครับไปล้วงตัวหนึ่งฮะเก็บคาริซ่าไปเรียบร้อยฮะ เอาได้แล้วฮะของมันต้องมีโมเรลโลนมิคอนนะครับและก็มีเป็นซิกว่ะสองดาวเดี๋ยวเน้นเน้นตัวสองดาวไปก่อนแล้วกันนะฮะเอาซิกลงไปทำนี่แล้วกันนะครับเจ้าลกขั้นหนึ่งส่วนคาซิกครับน่าจะเอาของจากคาซิกดีกว่า รอบนี้ครับผมไปเจ้าลกขั้นหนึ่งแล้วนะฮะเน้นๆสองดาวไปก่อนนะเจอกับทหารมาครับแล้วก็มีเจ้าลกขั้นหนึ่งเหมือนกันนะฝั่งเขามีเคนเนนครับมา stun ฮะแล้วก็เฮคาริมครับ skill แล้วก็ heal ตัวเองน่าจะไม่รอดครับว่าหลาดเราแตกไปซิกของเราก็ยังไม่ได้ใส่เทมนะฮะตีได้ไม่แรงเท่าไหร่ภาษาก็ไม่มีอะไรแพ้ไปฮะ มาอีกตัวครับป๊อปปี้ฮะโอเคเดี๋ยวเราไปนี่ก่อนแล้วกันฮะอัศวินขั้นหนึ่งรุ่งอรุณตอนแรกว่าจะเล่นเป็นฟื้นฟูแต่ก็ยังไม่มีมาสักตัวเท่าไหร่เลยฮะตัวสองดาวอ่ะมีแบรนด์มาด้วยฮะอีกสองตัวน่าเล่นอยู่เหมือนกัน ไปคู่กับเอ่อเกลียดชังนะฮะคู่กับนักสู้ก็ได้หยิบมาไว้ก่อนฮะหรือว่าจะไปทางรัตติการก็ได้นะเพราะว่าเซจูนี่ก็นักสู้รัตติการนะฮะ รอบนี้ครับเราเจอกับทหารมาฮะมาพร้อมกับพลยิงฮะมีเป็นวาลัสครับใส่ไอเทมแล้วนะฮะจีเวลกัตเลตนะแต่วาลัสส่วนมากจากกายภาพนะฮะไม่ค่อยได้ใช้เวทเท่าไหร่แต่มันก็เสริมได้ครับแต่เสริมได้ไม่ดีเนาะวาลัสของเราฮะยังไม่ตายครับยังพอฮิวตัวเองได้นะฮะและก็ทำให้ซิกครับมีโอกาสได้ตีฟรีพอสมควรฮะและก็เรียบร้อยครับป๊อปปี้แตกไปฮะซิกเรายังอยู่ฝั่งเขาเหลือเวนฮะเวนไม่มีอะไรมากมายนะได้แค่ยิงครับซิกของเราตายเกิดได้อีกครั้งหนึ่งฮะชนะไป วันนี้เราจะดองไอเทมนะดองไอเทมไว้ใส่หลังจากที่เจอไอเทมแสงแล้วนะฮะเวลาทำทีมันจะได้ไม่ซ้ำนะฮะเดี๋ยวทำมาซ้ำเหมือนก่อนหน้านี้อีกนะฮะเข็ดละ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูกันฮะว่าไอเทมที่เหลืออยู่จะเป็นอะไรนะครับเราได้เลือกเป็นคู่ที่สามผมว่าผมเอาเป็นเสื้อเกราะก็แล้วกันนะฮะอยากได้ดูนู่มาทำเป็นผสานเกลียดชังด้วยนะมันครบพอดีเลย ดูดูก็ได้มาเป็นเสื้อเกราะนะฮะก็ถือว่าไม่เลวเลยแหละอ่ะเดี๋ยวผมลงเลยแล้วกันนะครับซึ่งเกลียดชังก็เดี๋ยวไปคู่กับนักสู้รัตติการก็ได้นะครับรอบนี้ฮะเดี๋ยวเอาเสริมเวทไปขั้นหนึ่งก่อนโดยการใส่แบรนด์ไปนะฮะแล้วก็ให้ซิกด้วยนะครับได้เสริมเวทมาสองตัว เกลียดชังเรายังไม่ทำกันแล้วกันฮะคิดว่าทำมาก็น่าจะยังสู้ไม่ได้นะไซออนยังไม่มีไอเทมด้วยฮะยังไม่ใส่ให้มีแค่เสื้อเกราะก็คงจะทำอะไรได้ไม่มากครับรอบนี้ฮะแตกพ่ายครับโอ้โหไอเทมยังไม่ใส่นะเสียเปรียบค่อนข้างเยอะเลย ไม่งั้นก็ไปทางนี้ก็ได้ครับไปทางซิกครับก็ทำเสริมเวทคู่กับเกลียดชังก็ได้นะฮะแต่กลัวแนวหน้าจะยืนไม่ไหววะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวลองดูฮะว่าจะออกมาเป็นยังไง เก็บเงินได้ยี่สิบแล้วครับก็เก็บเก็บไปก่อนฮะรอบนี้ครับเจอกับกองทหารนะฮะคาริซ่าใส่เป็น Giant Slayer นะฮะยังไม่รีบใส่ไอเทมกันแล้วกันนะครับปล่อยปล่อยแพ้ไปก่อนก็ได้นะฮะจะได้มีโอกาสได้เลือกไอเทมที่ต้องการด้วยฮะรอบนี้แพ้ไป เซจูดี้ไม่มาเลยฮะแต่ซิกที่มารัวๆเลยสงสัยจะได้เสริมเวทนะมีไซล่ามาด้วยฮะแต่เสริมเวทหลายขั้นดีถ้าไม่มีแท้งก็หนักอยู่ฮะเจ็บหนักอยู่ <laughs> หรือว่าจะเอาไซล่าไปแทนซิกดีก็ได้เหมือนกันนะฮะแต่ส่วนตัวเนี่ยอยากไปทางรัตติการคู่กับเกลียดชังมากกว่านะฮะไหนๆว่าหลาดก็มาเยอะขนาดนี้แล้วนะ <laughs> ดูไอเทมครับไอเทมนี่ก็เวทเวทเลยนะฮะเนี่ยซึ่งก็น่าไปทางเสริมเวทเหมือนกันนะฮะทำแบรนด์ไปแบกก็ได้นะฮะส่วนฟื้นฟูครับว่าจะไม่ทำฮะหรือว่าทำก็ทำแค่ขั้นเดียวฮะทำไอเวิร์นครับอ่ะไซล่าฮะ ไม่ดึงแล้วกันฮะอยากได้ตังค์ด้วยเอาล่ะฮะคาริสต้าขึ้นสองดาวรอบนี้ก็เดี๋ยวไปเวลห้าเลยก็ได้ฮะทำเกลียดชังสักขั้นหนึ่งนะหรือว่าไปแทนวลาดก็ได้นะครับ คิดคิดดูแล้วก็ไปเวลห้าดีกว่านะฮะตัวหนึ่งบาทก็ไม่รู้ว่าจะสุ่มหาอะไรหาวลาดก็แบกไม่ได้หาซิกก็พอได้แต่ไม่มีเจ้านรกครับวันนี้ว่าจะไม่เล่นครับรอบนี้ฮะเจอกับบรรเทานะฮะมีเป็นกองทหารครับและไดอาน่ามาแล้วฮะโอ้โหอย่างเร็วเลยซึ่งก็โดดมาทางขวามือฮะติดอยู่กับซิกนะครับซิกได้ skill ไปทีหนึ่งครับไดอาน่ายังไม่ได้ skill นะทางซ้ายเราก็มีเป็นคาลิซ่าฮะกับไซออนนะตอนนี้ออกมาแล้วครับมาพร้อมกับเสื้อตัวหนึ่งฮะยังไม่ได้ทำไอเทมให้เลยครับและก็เหมือนว่าไม่ไหวฮะด้านหลังเขาตีฟรีมากเลยครับลุ้นแค่ไซออนฮะจะตีไม่รอด <laughs> แต่ อ่ะเซจูดี้ไม่มามีเป็นนี่เลย Aphelios ฮะข้ามขั้นไปเลยครับ ลองดูลองดูเสริมวงเสริมเวทไม่ทำละปั้น Aphelios ดีกว่ามั้งเนี่ยไหนๆก็จะรัติการนะฮะไอเทมก็เหมือนว่าจะมีให้นะฮะเป็นกุนซูนะครับยิงเร็วเท่านั้นเองนะฮะตอนนี้ยังมีแค่นี้ รอบนี้ครับส่ง Aphelios ไปลองงานก่อนนะฮะไอเทมยังไม่ทำให้นะไม่รีบเท่าไหร่ครับเดี๋ยวจะได้เลือกไอเทมด้วยนะฮะในวงล้อฮะรอบนี้ครับเจอกับเจ้าลบครับมีเป็นปืนใหญ่ฮะมิสฟอร์จูนมาแล้วนะครับ Aphelios ของเรายิงค่อนข้างฟรีเลยฮะ skill มาแล้วครับอย่างแรงใช้ได้อยู่นะฮะนี่ขนาดไม่มีไอเทมให้นะเดี๋ยวทำไอเทมให้น่าจะดีกว่านี้นะฮะส่วนในรอบนี้ครับ Aphelios หนึ่งดาวนะฮะตีอยู่กับทิสซาน่าฮะไม่น่าจะรอดฮะแตกครับ อ่ะโอเคครับเก็บเงินได้ห้าสิบฮะเดี๋ยวว่าจะไม่ทำแล้วเสริมเวทเราจะไปเน้นๆ Aphelios นะฮะก็ไปทางรัติการแล้วก็อาจจะทำพลยิงให้นะครับไหนๆก็ damage แบกขนาดนี้แล้วนะฮะนี่ขนาดหนึ่งดาวไม่มีเทมให้นะฮะค่อนข้างดีเลยก็จัดไปฮะ โอ้โหวันนี้มีเกลียดชังครับซ้ำเราอีกฮะนูนูเขาสองดาวแล้วครับมาคู่กับภาษานักสู้แล้วก็เหมือนว่าจะไปทางมังกรแต่ยังไม่เปิดนะ Aphelios ของเราครับโดนตบแล้วฮะไม่ไหวครับแตกพ่ายไปฮะก็รอลุ้นไอเทมแสงครับ โอเคครับได้เลือกเป็นคู่ที่สองฮะไอเทมที่ผมต้องการเนี่ยก็ไอเทม cri นะฮะเป็นหมัดครับซึ่งไปคู่กับดาบก็ได้ฮะไปคู่กับธนูก็ได้ฮะเดี๋ยวรอดูครับว่าหลังๆนี่จะมีไอเทมอะไรครับมาเอามาเอามาเอามา เท่ากับว่าช่วงนี้ก็ต้องลงเวลรัวๆนะฮะเซจูดี้ก็ยังไม่มาซักตัว <laughs> รอบนี้ครับมิดฟอร์จูนลงไปขำๆก่อนไหมไม่รู้จะลงอะไรนะฮะ นู่นครับเซจูดี้อยู่ฝั่งนู้นฮะฝั่งนู้นก็ยังไม่สองดาวเลยนะฮะวันนี้เซจูดี้ค่อนข้างแรงเลยรอบนี้ครับเจอกับหวนคืนนะฮะมีเป็นหานม้ามาแทงนะไซออนออกมาเลยครับแต่ตัวติดครับออกไปไม่ได้ฮะกว่าจะออกนี่ก็ช้าพอสมควรฮะและ Aphelios skill ดี damage โคตรดีนี่ขนาดไม่ใส่เทมให้นะฮะตอนนี้เหลือไซออนมาแทงอยู่และเหมือนว่าจะเก็บชัยชนะไปได้ครับ ไอเทมแสงครับมีเป็น Hand of Justice นะฮะกับ Rapid Light Cannon นะฮะได้เพิ่มระยะกับตีเร็วผมว่าเอา Hand of Justice แล้วกันฮะอย่างน้อยได้ดูดเลือดครับแล้วก็ได้ damage เพิ่มเติมด้วยนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมใส่ไอเทมเลยแล้วกันฮะไอเทมแสงมาแล้วครับก็ยัดไปเลยนะฮะกุนซูอันหนึ่ง Hand of Justice อันหนึ่งครับได้ดูดเลือดได้ยิงเร็วฮะและเดี๋ยวเราจะทำไอเทม cri ฮะไม่ก็เจาะเกราะฮะเรามีหมัดอยู่อันหนึ่งขึ้นอยู่กับว่าธนูหรือดาบจะมานะฮะซึ่งรอบนี้ครับพลยิงไปขั้นหนึ่งก่อนแล้วกันนะฮะ ปกติฮะเวลาผมเล่นเกียรติชังจะเน้นๆใส่ไอเทมให้พวกเกลียดชังนะครับให้ไซออนเนี่ยมีไอเทมแต่วันนี้ฮะเราไม่เน้นไซออนกันแล้วกันครับเราเน้นตัวแพงเลยดีกว่าก็เป็น Aphelios ครับรอบนี้ฮะเจอกับเจ้านรกครับ Aphelios ตีโคตรฟรีฮะและตอนนี้ก็เริ่มจะยิงเร็วแล้วด้วยครับดูดิฮะยิงแบบ ไม่ได้แรงมากนะไม่มีไอเทมแบบเจาะเกราะนะฮะไม่มีไอเทม crit damage หรือไอเทม critical นะฮะแต่ก็ได้ยิงรัวๆดูดเลือดได้ด้วยฮะชนะไป เซจูดี้ครับตัวแรกของเรา <laughs> เดี๋ยวรอบต่อไปครับเอาลงไปฮะได้นัก สู้ขั้นหนึ่งและ
No one escapes my bow.
ก็อาจจะทำรัตติการสักขั้นสองนะฮะ ลองดูไอเทมฮะดาบก็ได้ครับธนูก็ได้ฮะแต่ได้มาเป็นหมัดโอ้โหที่ต้องการแล้วไม่ได้สักอันเลย น่าจะหมดโอกาสแล้วฮะวงล้อก็อืมผมได้เลือกคู่ที่สามแน่นอนอ่ะขนาดเล่นแบบไม่ค่อยรีบใส่ไอเทมแล้วนะฮะ <laughs> อ่ะรอบนี้ครับไปเวลเจ็ดเลยนะฮะแล้วก็ทำไอเทมให้นูนูฮะทำเป็นกากอยนะฮะให้ไซออนได้ถึกขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับผมเอาวลาดมาบังนิดหนึ่งแล้วกันฮะเผื่อมีใครมาล้วงนะฮะ รอบนี้ครับเจอกับกองทหารฮะแล้วก็มีอัศวินมีเทรสครับน่าจะมาดึงแอสที่วางล่อไว้แล้วฝั่งเราครับตัวแนวหน้าหนึ่งดาวล้วนเลยฮะยืนได้ไม่นานวลาดก็แทงได้ไม่นานเช่นกันฮะไซออนมาแล้วครับไปตีฝั่งนู้นซะอย่างนั้นฮะ Aphelios เราแตกไปก็แพ้ไปฮะ เอาดาบมาแล้วครับโอเค น่าจะจบกันที่ Infinity Edge นะครับและ Aphelios มาอีกตัวหนึ่งว่ะโอเคเลยสวยมากไอเทม Aphelios ตอนนี้เต็มแล้วนะฮะแล้วก็มีไอเวนมาอีกตัวนึงฮะไอเวนทำฟื้นฟูก็ได้ไปทวงแค้นก็ได้นะฮะก็คิดว่าน่าจะต้องมีฮะมาช่วยแทงก็ได้นะครับซึ่งไอเทมที่เหลืออยู่นี่ก็จะเป็น Hand of Justice กับของมันต้องมีฮะ Morellonomicon น่าจะเอาให้ Fiddlestick นะครับสองอันนี้เลย มาลองดูฮะ Aphelios ของ full แล้วครับจะโหดแค่ไหนฮะแล้วฝั่งเขามีเป็นเซฟเฟอร์ฮะเซฟเฟอร์แสงครับลอยแอสไปแบบโคตรนานฮะไอเทมแสงสิบวินาทีฮะ Aphelios โดนดึงไปตรงกลางครับยังไม่ได้ skill ฮะเพิ่งจะมา skill โอ้โห แรงอยู่นะฮะแต่แนวหน้าคือบางไปหน่อย ประเด็นของเราตอนนี้อยู่ที่แนวหน้าอย่างเดียวฮะมีแต่ตัวหนึ่งดาวทั้งนั้นเลย โอ้โหวลาดก็แทงอะไรได้ไม่มากครับวลาดตอนนี้สองดาวสองตัวนะฮะทำทำไปอย่างนั้นนะฮะแล้วก็ไปเวลแปดเลยดีกว่าฮะเดี๋ยวจะแพ้ยับครับตอนนี้ฮะไม่ไหวแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้ว สุ่มหาฟิดเดิลก่อนดีกว่าฮะไม่งั้นก็ลีซินครับมาเป็นรัตติการอีกตัวหนึ่งครับก็มาแทนไอเวนก็ได้ฮะฟื้นฟูขั้นหนึ่งไม่ต้องทำก็ได้นะฮะมาแล้วครับฟิดเดิลสติ๊กครับ ลงไปไม่ทันแต่ไอเทมฟิดเดิลนี่พร้อมแล้วนะฮะรอบนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเจอกับมังกรนะครับใช้เป็นนูนูเหมือนกันนะนูนูผมยังไม่สองเลยซึ่งมังกรเขาก็มาคู่กับเกลียดชังครับนูนูของเขาก็ใส่เป็นไอเทมกันตายฮะเป็นแบบแสงเลยพร้อมกับกัดและก็ดูดเลือดได้ฮะ Aphelios ของเราครับยิง skill ไปโคตรแรงเลยนะฮะไซออนตอนนี้มาแล้วครับเหมือนว่าแนวหน้าของเราฮะยังมีไซออนช่วยแทงอยู่ฮะ Aphelios ได้ตีฟรีฮะชนะไปดีฮะอย่างนี้ ไอเทมครับได้เลือกเป็นคู่ที่สองนะฮะมี Aphelios แต่ไอเทมตอนนี้เราเต็มแล้วนะฮะเอาขึ้นสองดาวก็ได้ไม่งั้นก็เอานู่นเลยฮะตัวแพงเป็นอาร์คชานนะฮะมาคู่กับคาถาฮะคาถานี้ก็เปลี่ยนเป็นกุนซูได้ครับผมว่าก็น่าสนใจเลยเลิกใช้แอดฮะแล้วก็มาใช้อาร์คชานดีกว่านะฮะจะได้มีคนไปล้วงบ้างนะครับตอนนี้คือไม่มีตัวล้วงเลยฮะ โอเคครับแอสเราน่าจะเลิกกันนะฮะไม่ใช้ละใช้เป็นอาร์คชานแทนนะครับเดี๋ยวหาไอเทมเป็นธนูอีกสักอันนะฮะก็ทำเป็นกุนซูฮะก็รอดูว่าจะมีในคลิปไหมครับรอบนี้ฮะผมเอาเป็นไซออนขั้นสองนะครับมาพร้อมกับทวงแค้นขั้นหนึ่งนะฮะรัตติการอาจจะแค่ขั้นเดียวก็ได้นะเดี๋ยวรอเซจูนี่ขึ้นสองดาวก็ไปแทนวลาดนะฮะหรือว่าวลาดเล่นฟื้นฟูขั้นหนึ่งก็ได้นะฮะ แต่ ไม่น่าจะคุ้มมั้งอ่ะเดี๋ยวทำไอเทมให้ฟิดเดิลสติ๊กก่อนนะครับก็ทำเป็นโบเลโลฮะของมันต้องมีครับส่วน Hand of Justice เนี่ยเปลี่ยนไปให้อาร์คชานก็ได้นะฮะค่อยว่ากันครับรอบนี้ฮะเจอกับเจ้านรกครับสามดาวสองตัวฮะอาร์คชานไปล้วงแล้วนะฮะแต่ยิงไม่ได้แรงมากนะฮะก็ยังไม่ได้ใส่เทมให้ฮะกล่าวว่าจะ Hand of Justice ครับส่วน Aphelios ฮะยิงโคตรแรงเลยแต่ก็ไม่ไหวครับ Aphelios ยังไม่สองดาวฮะ มีไดอาน่าครับมีลีซินครับมีรัตติการขึ้นมาแบบสองตัวผมไม่ได้หยิบเลยสักตัว <laughs> จำไม่ได้แล้วว่าตอนนั้นคิดอะไรนะฮะว่าจะไปสายอะไรก็ลืมไปละอ่ะตอนนี้ครับโอ้โห ธนูอ่ะมาแล้วนะฮะกุนซูกับรีฟอร์เจอร์สามอันนะฮะสุ่มกันให้มันไปเลย <laughs> โอเคผมได้กุนซูมาแล้วก็ได้ Hand of Justice นะครับอันหนึ่งมันก็จะเหลือน้ำตาเหลือ Archangel นะฮะน่าจะได้ใช้ Reforger แล้วมั้งเนี่ย ผมจำได้ลางๆฮะว่าคงจะไม่เล่นรัตติการแล้วมั้งก็เลยไม่ได้ดึงมานะฮะคิดว่าถ้าเล่นก็แค่เล่นขั้นเดียวฮะมันไม่ค่อยมีผลอะไรมากมายเอาตัวแท้งดีกว่าฮะเพราะว่าตอนนี้เราไม่มีแท้งเลยครับส่วนในรอบนี้ครับ Aphelios ยิง skill ได้ skill ทีนึงคือหายเลยฮะสองดาวแล้วโคตรแรง นี่ครับเล่นไปเรื่อยก็จะประมาณนี้แหละฮะก็เปลี่ยนไปเรื่อยเหมือนกัน <laughs> ไม่แน่ไม่นอนครับผมว่าฟื้นฟูขั้นหนึ่งอะไม่รู้จะมีไปทำไมนะไม่ต้องมีก็ได้ฮะเอานักสู้สักขั้นหนึ่งแล้วกันนะฮะซึ่งนักสู้เนี่ยเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนอีกก็จะเป็นวอลลีแบร์นะฮะเท่ากับว่ารัตติการถ้าเราจะทำขั้นหนึ่งก็ไดอาน่าเมื่อกี้ที่เราไม่ได้ดึงมานะฮะเสียดาย ตัวออกมาเป็นลาคารครับและน้ำตาอีกอันหนึ่งครับโอ้โห ไม่มีอะไรดีกว่าน้ำตาแล้วเหรอน้ำตาสองอันครับแล้วก็มีเป็นคาถาสองอันก็เดดแคปนะกับบูบัฟก็ให้กับฟิดเดิลก็ได้นะฮะแต่อยากหาไอเทมให้อาร์คชานเหลือเกินซึ่งก็น่าจะต้องไปลุ้นในวงล้อฮะไปเลือกไปสุ่มไอเทมกันหรือไม่ก็รอลุ้นในมังกรฮะหรือว่าจะใช้รีฟอร์เจอร์เปลี่ยนดีวะ แต่ผมว่า Blue Buff กับ Deathcap ให้กับฟิดเดิลก็ไม่เลวนะฮะได้ไป skill ก่อนแล้วก็ skill แรงด้วยมีโมเรลโลด้วยนะฮะก็ burn กันไปนะผมว่าไม่เลวเลยล่ะแต่ยังไม่ได้ใส่ครับยังคิดๆอยู่ว่าใส่ดีไม่ใส่ดี <laughs> โอเครอบนี้ฮะเจอกับกองทหารนะครับวันนี้กองทหารมีค่อนข้างเยอะเลยฮะคาริซ่าเล่นกันเยอะเลยฝั่งเราครับแนวหน้ายังคงหนึ่งดาวอยู่ฮะก็ยังแทงได้ไม่นานครับ Aphelios โดนดึงไปฮะแต่ก็ไม่ตายครับได้ดูดเลือดกลับคืนมา skill โคตรแรงชนะไป อ่ะยังมี item ให้กับอาร์คชานนะครับก็ตีเร็วเป็นกุนซูไม่ก็ Hand of Justice นะฮะผมว่าเอา Hand of Justice สองอันกันแล้วกันนะครับได้ skill แรงขึ้นนะฮะได้ดูดเลือดด้วยและ Aphelios มาอีกตัวหนึ่งนะฮะ น่าจะลงตัวแล้วครับ item ตอนนี้ก็คือ Blue Buff กับ Deathcap ครับให้กับ Fiddlestick นะฮะ Aphelios ก็เต็มและ item ตอนนี้ก็เหลือแค่เกลียดชังครับอีกตัวหนึ่งที่ยังไม่มี item นะฮะเดี๋ยวรอดูครับว่า item มันจะมีอะไรมาให้เราเลือกบ้างครับหรือถ้าไม่พอใจ Reforger เรามีสามอันฮะก็สุ่มกันหากันไปเลยนะฮะโอ้โหรอบนี้เจอกับหวนคืนครับเป็นหวนคืนที่มีเซฟเฟอร์ฮะและเซฟเฟอร์แสงครับลอยโคตรนานเลย Aphelios ไม่ได้ลงมาสักทีฮะกว่าจะลงมาต้องเก็บ mana อีกกว่าจะได้ยิงครับเพื่อนตายหมดแล้ว โอ้โห เซฟเฟอร์ทำพิษว่ะ ยี่สิบสามแต้มสุดท้ายฮะดูสภาพนี่คือน่าจะไปไม่ถึงเก้านะฮะ อาจจะแตกยับยับครับเอาไดนาดีกว่าไดอาน่ามาลงแทนนักสู้นะฮะก็นักสู้เนี่ยเดี๋ยวเราไปหาวอลลีแบร์อาจจะโละทวงแค้นออกสักตัวหนึ่งก็ได้นะถ้าไปเก้าไม่ไหวอ้าวไดอาน่าครับสองดาวเลยอย่างสวยโอเคครับตอนนี้ติดแค่แนวหน้าฮะแนวหน้าเหลือแค่นูนูตัวเดียวนะฮะอาร์คชานครับมาอีกตัวหนึ่งครับ ลองดูฮะสู้ได้หรือไม่ครับมีแค่นูนูมาแทงนะฮะดาน่าก็โดนโยนมาครับยังไม่ได้ skill เลยนะฮะและมา skill ตรงหน้าบ้านเราโอ้โหโดนไม่เท่าไหร่ครับ Aphelios เกือบตายฮะดีที่มีดูดเลือดนะฮะและก็เรียบร้อยครับชนะภัยดีอย่างนี้ โอเคครับ item ฮะได้เลือกเป็นคู่สุดท้ายเลยนะครับซึ่ง item มันก็ ไม่ค่อยมีอะไรที่แบบว่าน่าสนใจเลยว่ะแล้วเราจะให้ตัวเกียรติชางครับไม่มีอะไรที่ พอเข้าได้ฮะอย่างดีก็ Guardian Angel ฮะตายเกิดได้แต่ผมว่าผมเอานี่ดีกว่า Frozen Heart ครับคิดว่าน่าจะเอาให้ไดนาฮะโดดไป slow วันนี้ไซออนเราไม่ได้แบกนะฮะก็เลยไม่ได้เน้น item ให้ไซออนเท่าไหร่ครับไปเน้น item ให้ตัวฮีโร่ดีกว่านะฮะอ่ะ Refresher สามอันฮะนั่งเหงาเหงาไม่รู้ทำอะไรครับไอเวิร์นมาสองดาวฮะแล้วก็มีเป็นนูนูฮะสองดาวสักทีผมสุ่มหาอาร์คชานหน่อยดีกว่าครับ Aphelios สองดาวสองตัวฮะแบรนด์ครับเพิ่งจะขึ้นสองดาวนะฮะโอเคครับตอนนี้ขาดค่าฟิดเดิลฮะฟิดเดิลยังไม่สองดาวเลยนะฮะสั่งหมดแล้วครับ ว่าผมโยก Aphelios หน่อยดีกว่าฮะเผื่อโดนพายุเซฟเฟอร์ก็จะแตกอีกนะครับไม่รู้ว่าจะเจอทีมอะไรต้องย้ายทีมย้ายตำแหน่งบ่อยๆฮะรอบนี้ครับเจอกับเจ้านรกครับสามดาวสองตัวฮะเป็นเคล็ดกับซิกครับอาร์คชานเราไปล้วงแล้วนะฮะแต่ทำอะไรได้ไม่มากครับยังเพิ่งหนึ่งดาวอยู่เลยแนวหน้าดูเหมือนว่าจะแข็งขึ้นฮะและไซออนมาต่อครับโอ้โห Aphelios skill ทีนี้หายไปเยอะเลยนะฮะยิงเร็วด้วยดูดเลือดด้วยโอเคชนะไป ไปกันต่อดีกว่าฮะตอนนี้แนวหน้าเราแข็งขึ้นแล้วนะครับก็วางใจได้นิดหนึ่งฮะอยากจะเก็บเงินนะครับไปที่เวลเก้าใส่เป็นวอลลีแบร์นะฮะได้มีนักสู้จะได้มีทวงแค้นครับรอบนี้ฮะเจอกับเจ้านรกครับและก็มีเป็นปืนใหญ่นะฮะไม่ติดปัญหาอะไรเหมือนเดิม Aphelios เรายังไม่ตายครับชนะไป ไอเทมครับออกมาเป็นล็อกเก็ตฮะไม่ไม่ไม่ดีเท่าไหร่ <laughs> เนื่องจากว่าตัวฝั่งเราครับไม่มีสามดาวสักตัวนะฮะใส่ไปก็ไม่คุ้มเท่าไหร่นะซึ่งเรามี Reforger ฮะอาจจะมาสุ่มหาไอเทมที่เราจะใช้ครับและทีมสุดท้ายที่เจอฮะก็ทีมหวนคืนนะฮะที่มีเซฟเฟอร์แสง อ่ะเดี๋ยวผมทำการสุ่มไอเทมหน่อยแล้วกันนะฮะจากล็อกเก็ตฮะเป็น Sunfire Cape ไม่เอาไม่เอาไม่เอามีดีกว่านี้ไหม อืมถ้วยม่วงไม่ได้เน้นเวทนะฮะเอาอย่างอื่นครับ Frozen Heart ฮะน่าจะดีที่สุดแล้วครับใส่ซ้อนไม่ได้นะฮะให้ใครดีวะเอ่อให้นี่ดีกว่าแบรดนะฮะไซออนออกมาจะได้มี Frozen Heart ด้วยครับแล้วก็มาลองดูฮะโยกตำแหน่งเปลี่ยนไปนิดหน่อยครับเอ้า ลอยไปเนี่ยลอยครับโอ้โห รอบนี้เหมือนว่าจะแพ้ฮะเพราะว่าลอยและตัวเด็ดของเราฮะ Aphelios ตัวเดียวครับมีไดนาไปล้วงเฮ้ยยังไงครับเนี่ยไดนางานดีเหมือนกันนะฮะรอบนี้ Aphelios แทบจะไม่ทำอะไรเลยครับมาถึงนี่คือเหลือน้อยนะฮะศัตรูโอ้โห ทั้งไดนาทั้งฟิดเดิลนะฮะ damage โคตรดีเลยนะครับอาร์คชานนี่ก็ดีฮะลุ้นๆว่าจะสองดาวเมื่อไหร่อยู่เหมือนกันครับและไอเทมออกมาเป็น Dragon Claw แล้วกันนะฮะให้นูนูแล้วกันฮะนูนูจะได้แข็งขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง แล้วก็อาจจะมีผลให้กับไซออนฮะกันเวทได้นะครับเอาวอลลีแบร์มาแล้วฮะโอเควอลลีแบร์ต้องมีตันว่ะ ต้องมีตันว่ะทวงแค้นอาจจะมาแค่นี้ก็ได้ฮะแล้วก็เดี๋ยวเก็บเงินครับถ้าเป็นไปได้ก็จะไปที่เวลเก้านะฮะ อ่ะเดี๋ยวต้องโยก Aphelios ฮะวางตำแหน่งใหม่สักหน่อยครับ Aphelios หลบพายุฮะวันนี้ซึ่งเมื่อกี้ไม่ได้หลบก็สู้ได้ฮะแต่ถ้าหลบเนี่ยเอาชัวร์ดีกว่าได้ skill เนี่ยมีโอกาสได้ค่าเยอะฮะมาลองดูกันครับไดอาน่าโดดไปกลางวงอย่างสวยโฮลีแบร์ stun ก่อนครับฟิดเดิลต่อต่อด้วยไดอาน่าฮะโอ้โหสามวงเลยสามวงเลย Aphelios ไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยฮะ damage อยู่ที่ฟิดเดิลหนึ่งดาวหมดเลยนะฮะแล้วก็ลองมาเป็นไดอาน่ากับอาร์คชานครับอาร์คชานก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรเหมือนกันนะฮะ <laughs> โอเคไปเวลเก้าได้ไหมเนี่ยวิแต้มเขาเหลือห้าสิบสี่เก็บตังค์ได้อยู่นะฮะถ้าชนะยาวๆครับเดี๋ยวผมเอาแบรนด์ไปหน้าๆหน่อยแล้วกันนะฮะวางไว้หลังนานและไม่ได้ slow สักที นี่มีการย้ายตำแหน่งไปฝั่งขวากันหมด ฝั่งซ้ายมีเวียโก้ฮะผมต้องเอาตัวดักเวียโก้ก็คาริสตานะฮะแล้วก็เดี๋ยวเอาไดนาไปขวาเอาอาฟีออสมาตรงนี้แล้วกันนะฮะไม่แน่ใจโดนพายุไหมนะไม่รู้แล้วไปดูกันครับพายุน่าจะโดนฝั่งซ้ายนะครับโดนคาริสตาไปฮะเท่ากับว่าเวียโก้เนี่ยจะมาดูดฟิดเดิลสติ๊กครับแต่ดูดไม่ได้ฮะมีเป็นกวงแคนครับ Aphelios รอบนี้ได้ทำงานฮะได้ skill แล้วก็ชนะไปฮะ เนี่ยฮะยิงทีนี่หายหมดเลยขอแค่ได้ skill ขอแค่ได้ skill จริงๆ item ครับโอ้ยโบลิแบร์ว่ะเอาโบลิแบร์ดีกว่ามั้ง item ไม่เอาเอาโบลิแบร์มาลุ้นๆสองดาวดีกว่าจะได้ stun ได้นานขึ้นนะฮะและก็ถึกมากขึ้นด้วย stun ค่อนข้างสำคัญนะวันนี้เราทีม Aphelios หลบพายุกับนักวางวงทั้งสามฮะมีวง stun สองมีวง damage หนึ่งนะฮะ <laughs> เอ้ยไปได้แล้วนี่หว่าไปเก้าเลยนะฮะไปครับทวงแค้นขั้นสองมีเป็นเวียโก้ช่างมันครับไม่เอาแล้วเวียโก้สุ่มหาวอลิแบร์ให้สองดีกว่าฮะฟิตเติลผมก็ยังไม่สองเลยฮะอาร์ชานก็ยังไม่สองเลยแต่ตอนนี้เนี่ย Aphelios ฮะขาดอีกสองตัวจะสามละ เอาตัวมีเข็มขัดไปดีกว่าครับได้เลือดไปนิดนึงฮะแล้วก็มีการย้ายตำแหน่งเนาะเวียโก้อยู่ทางขวาฮะเดี๋ยวเราต้องโยกหลบไปครับก็โยกแค่ Aphelios แล้วกันนะฮะเพราะว่าตัวเด็ดของเราตัวเดียวนะฮะที่เหลือมันยังหนึ่งดาวเนอะมันก็ไม่ค่อยมีอะไรไดนาก็โดดไปฝั่งนู้นด้วยครับเท่ากับว่าเวียโก้อ้าว อาร์คชานลอยครับอาร์คชานไม่ได้โดนขโมยนะฮะและเวียโก้ก็ไม่ได้ดึงใครด้วยครับแล้วฝั่งเราครับสามนักวางวงครับจัดการเรียบร้อยเลยฮะ Aphelios เก็บงานครับเรียบร้อย ตัวเก็บงานจริงๆ โอเคครับตอนนี้แต้มนำแล้วนะฮะเขาเหลือสิบเก้าแต้มนะครับก็อาจจะรอบสองรอบสุดท้ายฮะแล้วก็มาสองดาวเลยฮะวอลลีแบร์กับอาร์คชานนะครับส่วนฟิตเดิลฮะฟิตเดิลยังไม่สองเลยอะทำอะไรไม่ได้ฮะตังหมดแล้วครับรอเปลี่ยนตำแหน่งอย่างเดียวฮะรอดูว่าเขาจะเปลี่ยนไปยังไงนะผมไม่รีบเปลี่ยนก็แล้วกันนะครับเรียกได้ว่าใครเปลี่ยนก่อนเสียเปรียบนะฮะเพราะว่าคนเปลี่ยนที่หลังก็มักจะวางตัวแก้ทางครับและเดี๋ยวเราเอาไดนาไปทางซ้ายแล้วกันนะฮะ Aphelios ฮะอยู่กลางดีแล้วนะฮะน่าจะปลอดภัยสุดครับและคาริสตาฮะลากไปเปลี่ยนกับอาร์คชานไม่ทันนะฮะเพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยมีเป็นเอ้ยนึกว่าเวียโก้จะโดดมาฝั่งขวาแต่ไม่ใช่ครับโดดฝั่งซ้ายก็เอาคาริสตาไปฮะตอนนี้สามนักวางวงของเราจัดไปแล้วหนึ่ง สองและก็สามครับส่วน Aphelios ฮะ skill หายไปเรียบร้อยฮะ สุดท้ายสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็ stun นะฮะโวลีแบร์นี่เป็นตัวที่เล่นอะไรก็ต้องมีนะไดอาน่าก็เป็นตัว stun ที่ดีเหมือนกันนะฮะถ้าไม่มีโวลีแบร์ใช้ไดอาน่าก็ได้นะฮะแต่ skill อาจจะออกช้ากว่าโวลีแบร์นะเพราะว่าโดดไปมันไม่ค่อยโดน damage ต้องรอ mana ขึ้นอีกต้องรอเก็บ mana จากการโจมตีอีกนะฮะก็อาจจะช้ากว่านิดหน่อยแต่มันช่วยเคลียร์กองหลังได้ดีอะแล้ววันนี้ก็อยู่กันกับทีมเกลียดชังฮะที่ไม่ได้เน้นเกลียดชังแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเกลียดชังมาทำไม <laughs> อย่างที่บอกครับผมเล่นตามตัวที่มาฮะเล่นอะไรก็ได้แหละอะไรมาก็เล่นเนี่ยเออ ซึ่งเกลียดชังนี้ก็ไม่ได้เสริมอะไรเลยนะครับไม่ได้เสริมอะไรให้ Aphelios ไม่ได้เสริมอะไรให้กับทวงแค้นเลยนอกจากว่าเป็นตัวเชื่อมนะฮะเป็นตัวเชื่อมของนักสู้เป็นตัวเชื่อมของทวงแค้นนะฮะก็ได้ stun มานิดหน่อยกับไซออนครับที่มาช่วย stun ฮะช่วยทำ debuff จาก Frozen Heart ตอนหลังท้ายเกมนะฮะอ่ะวันนี้ครับจบไว้เพียงเท่านี้ฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฮะและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านฮะไม่ว่าคุณจะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์รวมทั้งผู้ที่กดสมัครสมาชิกกันมาด้วยนะครับขอขอบคุณมากๆเลยแล้วเจอกันใหม่ฮะสวัสดีครับ